สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2566 กับผมนายพีระเดช ซื่อกระเดืองจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็จะเห็นว่ามีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับก็ยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาอยู่ซึ่งก็จะเฮ็ดให้ในบ่ายมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิดขึ้นได้นะครับแล้วคาดว่าบริเวณความกดอากาศสูงซึ่งมีกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งนะครับจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮา ก็คาดว่า ตอน เย็นๆมื้อนี้นะครับ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่า ตัวมวลความกดอากาศเย็นหรือว่าตัวบริเวณความกดอากาศสูงมาปะทะกับตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมมื้อนี้นะครับ เมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้ก็ยังมีน้อยอยู่นะครับท้องฟ้าก็ บ่มีเมฆนะครับแสงแดดก็ส่องลงมา ได้หลายนะครับก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิดขึ้นได้ในตอนกลางวันนี้นะครับสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็จังหวัดสกลนครก็บ่ได้ตรวจพ้อกลุ่มฝนในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับก็มีฟ้าหลัวได้ในตอนกลางวันนะครับแล้วก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 10 ของพื้นที่แล้วอาจจะมีลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้นำนะครับส่วนหลายก็อยู่ทางพุ่นล่ะครับจังหวัด บึงกาฬสกลนครแล้วก็นครพนมนะครับสำหรับการคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับก็อยู่ที่ 39-41 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับก็อยู่ที่ 20-28 องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้นะครับ สภาพอากาศค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับก็เริ่มตั้งแต่มื้อนี้นะครับซึ่งเกิดจากตัวบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาในขณะที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับก็เลยเฮ็ดให้ มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับซึ่งพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นนี้ก็มีลักษณะของเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นในน้ำรวมทั้ง มี ฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นำนะครับ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินบ่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนป้ายโฆษณาหรือว่า พืชผลทางการเกษตรนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับเฝ้าระวังแล้วก็พยายามติดตามข่าวพยากรณ์อากาศรวมทั้งประกาศนะครับบ่ว่าจะเป็นของจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเองหรือว่าของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับก็ได้ออกประกาศออกมาแล้วนะครับซึ่งอาจจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 29 นี้นะครับกับฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ เตรียมการป้องกัน พายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 มีนาคมนี้ไว้นำนะครับ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน